สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะคะเข้าสู่ สามร้อยหกสิบห้า วันคำอธิษฐานเพื่อชีวิตแห่งชัยชนะค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สี่สิบเก้า แล้วนะคะ เราจะมาอธิษฐานทูลขอให้พระเจ้าโปรดทรงรักษาเราไว้ให้อยู่ในจุดศูนย์กลางของน้ำพระทัยของพระองค์ค่ะ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยให้ลูกได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ ที่กล่าวว่า นี่คือทางนั้น เดินไปตามทางนี้ ขอทรงโปรดตรัสกับลูก ผ่านพระวจนะของพระองค์ เพื่อที่ลูกจะได้เข้าใจ ขอทรงโปรดเปิดเผยแก่ลูก หากมีส่วนใดในชีวิต ที่ลูกเดินผิดเป้าหมาย หากมีสิ่งใด ที่ลูกควรทำ ขอทรงสำแดงให้เห็นอย่างชัดเจน เพื่อลูกจะได้แก้ไข แนวทางของตน ลูกปรารถนา จะทำเพียงสิ่งที่พระองค์ประสงค์ให้ทำ และไปเพียงที่ที่พระองค์ต้องการให้ไป ลูกรู้ว่าเราไม่สามารถนำทางชีวิตของตนเองได้ เยเรมีย์บทที่สิบข้อที่ยี่สิบสาม ลูกปรารถนาจะก้าวเข้าสู่สิ่งที่พระองค์ทรงเตรียมไว้สำหรับลูก และเป็นในสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างลูกให้เป็น โดยดำเนินชีวิตอยู่ในพระประสงค์อันสมบูรณ์ของพระองค์ สำหรับชีวิตของลูกในเวลานี้ ในพระธรรมฮีบรูบทที่สิบข้อที่สามสิบหกกล่าวไว้ว่าท่านทั้งหลายจำเป็นต้องมีความทรหดอดทนเพื่อท่านจะสามารถทำตามพระทัยของพระเจ้าได้แล้วท่านก็จะได้รับสิ่งที่ทรงสัญญาไว้นั้น ขอทรงโปรดรักษาลูกไว้ให้อยู่ในจุดศูนย์กลางของน้ำพระทัยของพระองค์ ลูกอธิษฐานทูลขอในพระนามขององค์พระเยซูเจ้า อาเมน แล้วพบกันใหม่ ในคำอธิษฐานครั้งถัดไปนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ